กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม GTA SAN Morgan นะ ครับผม
Oh, pardon me.
และวันนี้เราก็กลับมาแล้วจากที่เราห่างหายไปนานเนาะและเลเวลผมก็เลเวลหกแล้วนะจ๊ะ
Excuse me.
เงินผมก็ในตัวก็สองหมื่น สองหมื่นห้านะจ๊ะและในบัญชีสักครู่ในบัญชีก็สองหมื่นและ
Sorry.
<laughs> วันนี้เรามาทำอะไรอ่ะ ก่อนอื่น
Oop, my fault.
ผมว่าผมไปโรงพยาบาลก่อน จะตายเอา
Oop, my fault.
จะตาย จะตาย เดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลก่อน
Oh, pardon me. Not a problem.
วันนี้เดี๋ยวเราไปทำอะไรกันดีทุกคน
Oh, pardon me.
Let's go let's go โอ้ยโอ้ยตะเลิดตะเลิดทำไมทำไมถาม ถ้า ถ้านี่เนาะ ที่แรกผม ผมกะจะหาเงินแบบ ให้ถึงแสนให้ถึงล้านเนี่ยแต่มันฟาร์มไม่ถึงคน กว่าผมจะฟาร์มได้ บางทีก็กำลังจะไปฟาร์มฟาร์มอยู่ เจอเลื้อน เออ เจอเลื้อนขี่มาชน ตาย ตายปุ๊บ นู่นไปนอนโรงพยาบาล พอนอนโรงพยาบาลเสร็จ ออก ออกไปไปทำงาน ไม่ถึงหนึ่งนาที เจอเลื้อนมา มาต่อย ตาย สภาพ เงินกว่าจะ เงินกว่าจะถึง สภาพ ก็นี่แหละสาเหตุที่ผมแบบ ฟาร์มแล้วได้เงินนิดได้เงินหน่อย ก็จ่ายค่าหมอ จ่ายค่าหมอมาชุบ จ่ายนู่นจ่ายนี่ <laughs> สภาพ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาไปขุดแร่ละกัน เนาะ เขาว่าได้เงินดีอ่ะ ผม ผมไปฟาร์มมานิดหน่อยแต่ผมยังไม่ได้ขายนะ แร่พงแร่เพชรแร่อะไรเงี้ย
หมอครับ ขอเงินหน่อยครับ
Excuse me.
ไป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 โรงพยาบาลก่อน
ผมก็ไม่มีเหมือนกันครับ ผมก็ไม่มีเหมือนกัน
ให้เขาเอาไปเถอะจักรยานเราอ่ะ มันเบิกฟรีอยู่แล้วจักรยานอ่ะ
อ้าวมีอะไรครับพี่
ไปไป
พี่อาเล็กอะไร
เดี๋ยวเราไปรีรีโหลดก่อน เออ รีโหลด รีโหลด โอเค เรานอนรอ รอให้ให้เลือดมันเต็มก่อน ผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้มันจะน่าเบื่อไหม เพราะว่าบางทีก็เจอเลือนเจออะไรเงี้ย
Sorry.
ตำรวจแค่หนึ่งคนเอง ว่าจะพาไปทำงานดำสักหน่อย
ปิงเลือดมึงเหลือเท่าไหร่ เลือดกูหกแปด
แล้วก็นอนนอนรีโหลดไปเรื่อยๆให้ให้มันเต็มนะ
Oops, not a fault.
มันจะเต็ม มันมันไม่เต็มร้อยอ่ะ มันเต็มแค่เก้าสิบแปดอ่ะ Let's go let's go นี่นะฮะ ผมไปฟาร์มนี่อะไร
Not a problem.
ฟาร์มแร่ นี่ผมก็ฟาร์มแร่มาแล้วเนี่ย เพชร พลอยทองแดงทองคำเนี่ยกว่ากว่ามันจะหามาได้ มันเยอะ มันตั้งนานกว่าจะฟาร์มได้ โอเคเสร็จแล้ว และพวกพวกเพชรพลอยเหล็กอะไรเงี้ยกว่ากว่ามันจะออกออกแต่ละที ยากไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์กูจะออก
โหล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 
โอ้หนุ่มไหมไหมไหม
น้องน้องพาไปซื้อน้ำหน่อย น้องพาไปซื้อน้ำหน่อยดิ
หนุ่มไหมจะไหมเดี๋ยวเราไปทำงานอะไรดีเดี๋ยวเราดูก่อน
น้องพาไปซื้อน้ำหน่อย
Pardon me.
น้องพาไปซื้อน้ำหน่อย
เดี๋ยวเราไปทำงานอะไรดีทุกคน อืม
โหลเพื่อนพาไปซื้อน้ำหน่อยดิ
งานอะไรดีนะทุกคน ที่จะสนุกสนุกสนานสนาน โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเพราะว่าผมผมออกจากที่นี่ก่อนแป๊บนึงทุกคน ใครเปิดเพลงอะไรเนี่ยเดี๋ยวช่องก็บินหรอก เดี๋ยว
My fault.
ไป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 ใครเปิดพงเปิดเพลงอะไรนุ่มโอ้โหสภาพ ผมไม่รู้นะมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า แต่ผมออกออกมาก่อนจะดีกว่า ปลอดภัยไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปทำอะไรดีไป อะไรมันได้เงินเยอะนะเดี๋ยวผมดูก่อน สักครู่นะ อืม หูฉลามเหรอ ไม่น่ากว่าเราจะนี่ถึง เอาไปนี่ดีกว่าทุกคน ไป โอ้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  บ้านป่าเมืองเถื่อนจัด เนี่ยแบบเนี้ยผมผมเลยฟาร์มไม่ได้สักทีอ่ะ น่าเห็นไหมผมจะตายอีกแล้ว ผมเกือบโดนซนโอเคทุกคนเราไปฟาร์มก่อนเด้อ ไปไปไป หนึ่งกิโลเมตร ไปไปไป Let's go let's go ผมไม่รู้นะว่าผมผมจะเล่นเมืองนี้ได้ได้สัก นานแค่ไหนได้ท่านผู้ชมจะได้ดูกี่ อี พี นะ ได้ได้ดูกี่ตอนกี่อะไรเงี้ย บางทีผมอาจจะย้ายประเทศเงี้ยเจอเรือนบ่อยเจออะไรบ่อยเงี้ยผมก็ฟาร์มยากเลย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยทีเนี้ย <laughs> สภาพ ไปไปไป Let's go let's go ไปไปไปใกล้ถึงใกล้ถึงเดี๋ยวเราข้ามสะพานนี้ไป ข้ามสะพานนี้ไปแล้วขี่ไปนิดหน่อยมันก็ถึงแล้ว โอ้ยอย่าตกน้ำนะตกน้ำนี่ต้องวิ่งไปเลยนะนุ่ม Let's go let's go ไปไปไป ผมผมไม่รู้นะว่าคลิปคลิปนี้มันมันจะ ค้างมันจะอะไรเหมือนเหมือนคลิปที่แล้วไหมอ่ะ ไปไปทุกคนไป คลิปที่แล้วนี่ ตอนตอนอัดมันมันไม่เป็นไรนะใน ในประเทศผมเล่นมันมันไม่เป็นไรนะมันยังลื่นอยู่แต่พอแต่พอผมไปดูตอนตัดเอา ชิบหายแล้วมันมันกระตุกได้ยังไงอะไรเงี้ยโอเคเรามาถึงแล้วจอดรถเลยจ้า ไปสมัคร เรามาที่นี่เรากดเอ็นเลยนะอย่าเช อื้อหือ ไม่หล่อเราเอาการเลย แล้วก็มาตรงนี้มาซื้อมีดใช่ไหม โอ้โหแพงจัดแค่มีดห้าร้อยเองเหรอ แพงเกินนุ่ม Let's go ฟาร์มกันยาวๆเลย โห สิบชิ้นต่อหนึ่งแพ็คกระเป๋าเนี่ย มันจะ นานไปไหมเนี่ยทุกคน สิบชิ้นต่อหนึ่งแพ็คเลยเหรอเกิน โอ้โหสภาพผมคิดถูกคิดผิดเนี่ยผมมาทำเนี่ย เพราะว่าผมไปฟาร์มนอกรอบดีไหมเนี่ยเนี่ย สภาพ แต่แต่ถามว่ามันมันได้เงินดีไหมมันมันก็ได้เงินดีนะแต่มันแบบ ต้องฟาร์มนานอะ เออ ผมว่าเอาแค่ รอบเดียวก็พอ
Stall out, dude.
<laughs> มันเยอะไปไหน ผมไม่รู้ว่า ตอนตอนไปตัดมันต้องแบบ นี่นานไหมอ่ะผมเลยไม่ ไม่อยาก ไม่อยากทำตอนถ่ายมันแบบเยอะเกินนานเกินเนี่ยกว่าจะถึงสิบชิ้นแรกหนึ่งชิ้นนะเปล่า ตอนไปแพ็คอะตอนไปโพอะ โอเคโอเคนุ่มโอเคไปดีกว่าไปแล้วบื้อแล้วไม่เล่นด้วยแล้วไปแล้ว กว่าจะกว่าจะเสร็จสภาพ คิดถูกคิดผิด แต่มันก็ได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วนะ
The street is too small.
เดี๋ยวเราไปทำอะไรต่อดี อืม ผมยังไม่พาทุกคนไปทำงานไหนนะ หลอมเหล็กไหม หลอมเหล็กไหม เอางานไหนดีหลอมเหล็กก็เปล่า
ประกาศจากมอร์แกนซิตี้หากซื้อขายแนะนำให้กางพ่อค้าแม่ค้ากันไว้ดีกว่าแก้
ขับว่าไงครับ อันนี้ดีกว่า
เสียเวลาหน่อยแต่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ไป เดี๋ยวเราไป ซ่อมซากรถ
ใครใครเนี่ย พี ซี เอ็กซ์
โอเค
ใครใครคือเจ้าของ พี ซี เอ็กซ์ ครับครับ
มามามา
ก็ทำหนูไอ้สัส
ฮะใครพูดอะไรอ่ะ อันนี้ใช่ไหม
นายโคตรเจ๋งเลยว่ะเพื่อน อยู่แล้วดิ
เก่งพ่อมึงไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน
แล้วเป็นเหี้ย
รอบหนึ่งมันจะได้เท่าไหร่นะ เห็นเห็นเขาบอกว่ามันนี่นะมันมันไม่ต้องทำให้เรื่อยๆแล้วพอพอสุดท้ายมันก็ได้เงินแล้วนะ
พี่ชาย พี่จะตายนะ พี่สามร้อยยี่สิบเจ็ดพี่จะตายนะ
อะไรพี่สามร้อยยี่สิบเจ็ดอะไรอะ
ฮัลโหลฮัลโหลใครคือเจ้าของ พี ซี เอ็กซ์ สีสีสีฟ้าเนี่ย
ผมครับผม
ไม่รู้ครับ
ผมครับผม สภาพยังขี่จักรยานมาอยู่เลยจะขับ พี ซี เอ็กซ์ เลยซะแล้ว
ทำงานดีครับ ขอตังค์กิน
โอ้สภาพ
ขอตังค์กินข้าวหน่อยครับ
ครับครับว่าว่าว่า
ทำงานหนุ่มทำงาน
พี่ชาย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 ฟ้า
โอ้โหได้เท่าไหร่เนี่ย อูได้สองร้อยสองร้อยแปดสิบแปด
ครับว่าครับว่า
โอ้โหทุกคน เพราะว่าผมไปดีกว่าไม่ไหวทุกคนไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ
สวัสดีโจโจ
ไม่ไหวไม่ไหวบอกแค่นี้
ขอตังค์กินข้าวหน่อยครับ ขอตังค์กินข้าวหน่อยครับ
อ้าวแล้วจักรยานผมหายไปไหนอ่ะโอ้โหสภาพ
ไหมคะ
ใช่ครับพี่ชายครับพี่เอาพี่ซื้อพี่
ผมว่าผม <laughs> เนี่ยมันเป็นแบบนี้ทุกคนพอจะเล่น พอจะเข้ามาฟาร์มมาอะไรไปเจอแบบเนี้ย เจอคนบูสต์ไม่เสียสมาธิแล้วก็ เจอเรือนมาต่อยมั่วต่อยซั่ว แล้วกว่าเราจะฟาร์มได้แต่ละนิดแต่ละหน่อยโอ้โหต้องใช้เวลา เดี๋ยวคลิปหน้า อุ้ย ทหารเรือ วันพีนะเปล่า เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราว่ากันต่อ โอ้โห มาไวไปไว เคมไวบ่นี่ โอเคทุกคน ก็คลิปนี้ก็มาแค่นี้แหละ มาให้ดูความคืบหน้าของเงิน และเลเวล และการคืบหน้าของผมละกัน เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมไปฟาร์มเงิน เดี๋ยวเราไปซื้อมอไซค์สักคัน พี ซี เอ กันเนาะ โอเค ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะ บางทีผมอาจจะย้ายประเทศไปเล่นประเทศใหม่นะ อืม ถ้า ถ้าทุกคนมี มี มี มีประเทศไหนที่ให้ ที่ให้ผมเล่นแบบไม่มีเรือนไม่มีอะไรเงี้ย ถึงมันจะมีแต่มันก็มีน้อย แต่ประเทศนี้มีเยอะเกิน แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วย หรืออยากให้ผมไปเล่นประเทศไหนก็คอมเมนต์มาเนาะ ประเทศนี้ผมก็อาจจะเล่นอีกสักพักละกัน
Not a problem.
เดี๋ยวก็ไปแล้ว โอเคเนาะ ก็บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า ไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปอะไร อาจจะเป็นเกมอื่น
Oh, pardon me.
อาจจะเป็นเกมอื่น หรือไม่ใช่เกม จี ที เอ อย่างเดียว หรือใครอยากดูเกมอื่นอะไรก็คอมเมนต์มา เนาะ อย่างเช่นเกมอะไรดี มาริโอ สภาพ <laughs> เกมมาริโอเฉย <laughs> แคสมาริโอลง ลงช่องตัวเองนี่หรอ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาชม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบช่องเล็กๆช่องผมนะ ก็ยังไงผมก็จะทำเต็มที่เนาะ จะไม่หายไปอีกแล้ว <laughs> จะช่องมันล้าง โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยว เดี๋ยวตัดไม่ทัน เนาะ ไว้เจอกัน จุ๊กกู้ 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 บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ลากดาวชุม สภาพ ไปเฮ้อ นุ่มไป ไป ไปแล้ว ไป <laughs> พูดยาวแล้ว พูดยาวแล้ว ไว้เจอกันครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย